เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำอ่ะ โอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาด2 บีไม่รู้น้ำหนักเท่าไรก็ช่างให้ดูไหมนี่ เจ้าเธอมาแอบมองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ดูยิ่งมีเสน่ห์ มันทำไมมันทำไมมันทำไมด้านดับทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนเลยคอโตมันทำไมด้านดับทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนเลยคอโตมันทำไมด้านดับทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนเลยคอโตมันทำไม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  หรือไปทำไม พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์ มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ดูยิ่งมีเสน่ห์
ว้าว นี่
โอ้
ดูซะก่อนดูซะก่อน
ย โอ้ยลูก่
นี เอาสัมภาษณ์หน่อยสิสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ตายแล้ว นี่เดี๋ยวนะตัวสูงถึงเมตรนึงหรือยังเนี่ย สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
น้องคุณครับ
น้องคุณน้องคุณอยู่เท่าไหร่คะ
6 ขวบครับ
โอ้ย
น้องคุณแรปตรงแรปนี่จำเนื้อนานไหมลูกจำได้เลยไหมคะ
จำได้
โอ้โหเก่งมากเลย
น่ารักอ่ะ
รู้จักไหมครับว่านักร้องคนที่เป็นเจ้าของเพลงนี้ชื่ออะไรครับ
ป้าง
โอ้
เป็นเพื่อนกันป้างค่ะค่ะค่ะ
แล้วเรียกเขาว่ายังไง ลุงป้างหรือว่าพี่ป้างครับ
พี่ป้าง
อ๋อพี่ป้างครับอ๋อ น้องคุณครับมีเพลงอื่นที่ร้องได้ไหม
ได้ค่ะ
ลองสักนิดหนึ่งเพราะว่าพี่ติ๊กมองเห็นน้องคุณเนี่ยเวลาที่ยืนแล้วมีเสน่ห์มากเลยยืนแบบจิ๊กโก๋นะใช่ไหมฮะลอง action เลยหน่อย ลองสักอีกสักหนึ่งเพลงเพลงอะไรครับ
What make you beautiful?
นี่
ว้าว ว้าว
มามามา
มา
You once call, don't know for. It's that and have made me walk to the door. Don't need it up to cover up. The no way that you are is enough. Every ounce in the room can see it. Every ounce I took up. Baby, you light up my work like nobody else. The way that you get me overwhelmed. Moving the fire, that thing crowd meeting hard to tell. You don't know. Oh, oh, you wonder you beautiful. It's on me, so but I.
โอ้
ไม่จบไง
น่ารักมาก
เยี่ยมยอดเลย
เหมาะกันมากเหมาะกันมาก
เยี่ยมมากอยากจะพูดอะไรอีกสักนิดหน่อยไหม
กลัวไหมลูก น้องคุณกลัวพี่ติ๊กไหมลูก
ฮะ
ที่จริงผมชอบพี่ติ๊กเพราะผมอยากเลือกพี่ติ๊กอยู่แล้ว
เน่
โอ้โห
โอ้เยี่ยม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 
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
6 ขวบทำได้ขนาดนี้ถ้า7 ขวบจะทำได้ขนาดไหน
เยอะๆเลย
เยอะเลยโอ้โหแจ๋วเลยแจ๋วเลยถ้าอย่างนั้น
เยอะเลยโอ้เก่งมาก
เราต้องไปด้วยกันโอเค อุ้ยเดี๋ยว give me five หน่อย
เออ น่ารัก
นี่แหละครับทีมผมแหละครับ มานี่มานี่ ไปนั่งข้างบนเลยลูก นั่งบนโต๊ะโค้ชเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พี่ติ๊กจะมีของขวัญสุดยอดพิเศษที่จะมามอบให้หลังจากที่น้องคูณได้ขึ้นเวทีในครั้งต่อๆไปนี่คือขวด
ไม่ใช่ค่ะ
น้ำอนามัย
ฮะ
อยากได้ไหมครับ
อยากได้ครับ
ดนตรี ลงมารับเลยลงมารับกับมือลงมารับกับมือพี่ติ๊กเลย
น่ารัก
เยี่ยมยอดมาก เยี่ยมยอดไปแล้ว โอเค
น่ารัก
ทาง นี้ เก่งมากเลยเก่งมากเลย
ต้องอย่างนี้ สนุกไหมล่ะคลิปของรายการของเราถ้าไม่อยากพลาดเพลงเพราะๆของรายการนะครับอย่าลืมกด subscribe The Voice Kids Thailand Channel กันด้วยนะครับตุ้มตุ้มตุ้ม